สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ เอา <laughs> เอา ซีรีส์ 500 ครับ อ่ะ คันเหลือง คันเหลือง เอา มีหนืด พี่น้อง มีหนืด เจอ kobelco SK140 LC รุ่น 11 แกะป้ายแดงมาได้ 4,600 ชั่วโมงยังเปรี๊ยะครับ เมื่อกี้ถามเถ้าแก่แล้ว ไม่เคยสลงสลักนี่ ยังไม่เคยเปลี่ยนครับนะ ผียังไม่เคยคว้าน 0.60 ลูกบาศก์เมตรนี่ ค่าตักก็อยู่ประมาณ ค่าตักน่าจะ 100 ครับนะ ต่อคันนะพี่น้อง หมายถึงว่ารถขุดได้ 100 รถดำก็ได้ประมาณ 100 160 นะครับ 150 160 นี่แหละ ต่อเที่ยว ว่าดิน 300 หน้าดินนี่ เอาไปปล่อย 300 ครับ แล้วก็ดันอีก 30 เป็น 330 ส่วนรถขุดก็ตัก 100 ดินก็ต้อง เราขุดสระให้ แต่ว่าเราต้องซื้อด้วยครับนะ ต้องซื้อดินด้วย ซื้อดินอาจจะเที่ยวละ 20 บาทครับ ปัจจุบัน เอา JO8C ครับ ไปแล้วครับ CJJ K5V แนบเจสโก้ ประกอบเมืองไทยครับ ดูแลโดยอาริยะ 140 ก็ถือว่าเป็นรถยอดฮิตยอดนิยมครับนะ โอ้ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ Mark 3 นะ Mark 2 Mark 3 Mark 1 Mark 2 Mark 3 ปัจจุบันเป็นรุ่น 11 แล้วนะ ถือว่า โอ้ kobelco ก็สุดยอดกัน Mark 2 Mark 3 นี่ยังได้รับความนิยมอยู่ครับนะ Mark 5 ไม่เท่าไหร่ครับนะ หัวคอปเตอร์หรือว่าซูเปอร์นี่ Mark 6 Mark 6 นี่ 120 104 ไม่ค่อยมีนะ 120 นี่ <laughs> มีระดับ 200 Mark 7 ไม่มี Mark 4 ไม่มีพี่น้อง มา Mark 8 เลย Mark 8 ก็เป็น common rail 4 สูบ ถ้าเป็นรุ่น 1 รุ่น 2 3 5 นี่จะเป็นมิตซูครับนะ 6D31 6D34 แต่ 104 รุ่น 8 ก็เป็นมิตซูครับ common rail มิตซูไดเรก 4 สูบครับนะ DOCFR แล้วก็เป็นรุ่น 8 ระดับ 200 ก็ฮีโน่ครับนะ JO5E-TA-TG แล้วก็รุ่น 11 เป็นอีซูซุครับ จับเอามาใส่นะ 4JJ อ่ะลุยต่อพี่น้อง โอ้รถดำ4คันก็อาจจะช้าหน่อยครับ วันนี้เอาแค่ 50 เที่ยวพอ หัวสายแล้ว อ่ะสองปุ่มครับ รถขุดขนาด 14 ตันนี่ก็จะขึ้น 10 ล้อเทรลเลอร์ได้สบายพี่น้องนะครับ แล้วก็หากินได้แบบบ้านๆแต่ถ้าเอารถ 200 มาขุดอย่างนี้ไม่ได้นะพี่น้อง ขุดใส่ 6 ล้อดำนี่อาจจะไม่แนะนำครับ เพราะว่าค่าเซ็กซี่มันสูง <laughs> ค่าใช้จ่ายสูงครับ ค่าเชื้อเพลิงสูง อันนี้ตัก 20 เที่ยวนี่ได้ค่าเชื้อเพลิงครับนะ 30 เที่ยวได้ค่ากับข้าว 40 เที่ยวได้ค่ากับข้าวเช้ากลางวันเย็นนะครับ รถขุดนี่ต้องตักให้ได้100 อัพนะครับ ถึงจะอยู่ได้ เอา195หรือเปล่า HO7D ดันหน่อยหมอเอากดหน่อย ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ไปผ่านครับเอาปัดหน่อยปัดทางหน่อยรถไถอยู่ไสล่ะหมอรถไถอ่ะรถไถอยู่ไสเอาปาดอีกนะเร็วมาลูกมาไล่หน่อยเอ๊ะสีมินดูแล้วสบายตาค่าตัว3 ล้านนิดๆนะครับดูแลโดยอาริยะรถคันนี้ถ่ายตั้งแต่ป้ายแดงนะพี่น้องจนปัจจุบันนี่ 4,600 ชั่วโมงดูข้างหลังบ้างรุ่น 11 บ้านท้ายจะใหญ่นะแกติดไฟไปตรงบั้นท้ายด้วยนะ สงสัยผมต้องไปแล้วพี่น้อง ว่าฝนตกแล้วครับ เดี๋ยวรถจะออกไม่ได้นะ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck โซ่ก็ โอ้ 4,600 นี่ยังเต็มอยู่ครับนะ ลิงยังเต็มเลย ก็น่าจะใช้ได้อีก 2 ฤดูกาลครับ อ๋อ โอ้ มันยุบครับ ผมเดินยังยุบเลย ถ้าจะออกรถใหม่ก็ดาวน์ประมาณ 10% ก็น่าจะรุ่นนี้จะใช้เงินประมาณ 300,000 ครับนะ 140 LC รุ่น 11 อริยะ โอ้ อาริยะก็มีศูนย์หรือว่าสาขาถึง 32 นู่นครับ ทั่วประเทศ โอ้ ดินสวยมากครับ ผลงานของจ่าเบิ้ม โอ้ รถสี่คันก็ตักอยู่ 10 นาทีครับ หยุดอยู่ 20 นาที เอามาแล้วอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวดูผลงานครับ ตักไปแล้ว 10 กว่าเที่ยว แฮ่ ฝีมือไม่ธรรมดานะเนี่ย นี่จะเล่นสองชั้นไหมน้อง เปิดหน้าไปก่อน ข้างล่างก็แข็งอยู่ 89 พลังม้าครับ เครื่องอีซูซุนะครับ วัดรอบเครื่องก็ 2,000 รอบต่อนาที วันนี้ก็อาจจะไม่ได้เยอะครับ บวกลบคูณหารน่าจะ ถ้าฝนไม่ตกนะครับ ได้อยู่ประมาณสัก 3,000 บาท ก็โอเคครับนะ พรุ่งนี้เลยจัดเต็ม ฟุตโซ่ ฟุตโซ่ หัวปลาดุกมาแล้ว อ้าว <laughs> เฮ้ย นั่น หาแต่เรื่องแล้วพี่น้อง บอกให้ <laughs> มาแล้ว เหลี่ยมใครเหลี่ยมมัน โอเค นี่น่าจะ 6M60 ครับ อ๋อ เขาขึ้นร่องใหม่ โอ้ หนึ่งตักหนึ่งอุ้ม ครับ โดยจ่าเบิ้มครับ โอ้ อุ้มหนักนะ 0.60 ลูกบาศก์เมตร สองแล้วครับนะ ฮะ อ๋อ มันเละแล้ว สาม เดี๋ยวเปิดชั้นสอง เอาดินแข็งไปปูได้ครับ สี่ สี่อุ้มหนักนะครับ รถดำก็เที่ยวละ 150 หรืออาจจะ 160 ก็ 10 เที่ยว 1,600 อย่างน้อยต้องได้ 20 เที่ยวครับวันหนึ่ง หรือว่า 15 เที่ยวขึ้นครับ 24 ครับ เอา เดี๋ยวดันให้ เดี๋ยวดันให้ เดินเบาเด้อ เดินเบาเด้อ โอ้ เริ่มแล้วครับ เริ่มจะยุบแล้ว เวลาหมด หมดเวลาพี่น้อง จบด้วย 140 LC รุ่น 11 kobelco ดูแลโดยอาริยะ อิควิปเมนต์ แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย สนใจ 104 หรือว่า 200 SM หรือว่า YN 15 Mark 10 ตัวท็อปก็ไปดูได้ครับ โชว์รูมใกล้บ้านท่าน หรือว่าศูนย์ใกล้บ้านท่าน อยู่บุรีรัมย์ก็ไปดูสุรินทร์ครับนะ อยู่อุบลก็ดูอุบล ขอนแก่น อุดร โคราช จัดไป อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ